friendship
ผมจะปวดครับ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
maxnat
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา พวกเรา แล้ววันนี้พวกเราก็จะมา แพรวชาริตี้ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ มีมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมครับผมที่กำลังรอทุกคนอยู่
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
อยากบอกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนเป็นมือไม้อ่อนหมดเลย เย้
เจอกันในงานนะครับวิดีโอครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ใครจะประมูลเยอะสุดครับ ผมไม่ใช่ พี่แม็กครับ พี่แม็กอยู่แล้วครับ เดินครับ บ๊ายบาย
ทางแพรวชาริตี้จะให้พวกผมวาดกระเป๋าคนละใบนะครับผมแต่แน่นอนว่าความเป็นmaxnatอะเนาะทุกคน มันจะต้องแบบว่านิดนึงเชื่อมกันหน่อย
สาม แต่นะอ้อน่ารักอะมองไปด้านหน้าเลย คุณบอมคุณทำเป็นไหมท่านี้
สบายมากแต่ว่ากลัวจะไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปพัก
เมื่อยแขนละเมื่อยแขนละ